วันนี้ครับผมเชฟซันจิจะมา
อืม
ไอ้
ดูสิโอ้โหเห็นนะกรอบนอกเห็นไหมกรอบนอกนุ่มในโอ้โหคุณอามิโอ้โหชอบไหมครับคุณอามิ
เออ
ชอบ <laughs> มาม่ายำแซ่บ
อ่าเป็นยำมาม่า ชา
ข้าวหมูทอดราดแกงกะหรี่
ชุบสวัสดีครับพบผมช่องหมูกรอบนะครับอ่าวันนี้ก็มาอยู่ในรายการหมูกรอบกินไรดี อี พี หนึ่งนะครับผมนี่คือผมก็จะมีรายการอาหารนะทุกคนตอนนี้มีคนเรียกร้องทำอาหารนะเยอะมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ครับผมก็ มาที่ร้านอาหารร้านนี้ครับเป็นร้านที่เอ่อนักพากย์อะครับที่นักพากย์ที่ผมชอบมากเลยครับก็คือพี่หนึ่งนะครับผมอ่าเขาเป็นคนที่ให้เสียงซันจิหรือจะเป็นแบบว่าคุโรชินิจิครับผมหรือว่าซงโงกุลโหพากย์แบบนับไม่ถ้วนอะผมสามารถพูดได้ทั้งวันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ร้านอาหารของเขาแล้วนะครับผมนะมาดูเลยครับ ครั้งแรกครับที่จะให้ซันจิทำอาหารให้กินดูดู นี่ชื่อร้านนี้เลยครับ หมูทอดโคตรอร่อย คนตอนนี้ผมก็มาอยู่ในร้านนะครับหมูทอดโคตรอร่อยแล้วนะครับทุกคนนี่แล้วตอนนี้ก็มากับ ชึบสวัสดีครับเฮ้ย
เย่ สวัสดีครับ
อ่า นี่คือพี่หนึ่งนะครับผมให้เสียงซันจิลองเสียงซันจิดูหน่อยไหมครับ
<laughs> โอ้สวัสดีครับมาทานหมูทอดอร่อยอร่อยกันนะครับอร่อยจวง
อ่า ไอ้
<laughs> คุณอามิ <laughs> น่ารักจังเลยรักนะจุ๊บจุ๊บ
ไอ้โรบิน โรบินอะไรโรบิน โรบินจวง
เออโรบินจวงโรบินจวงโรบินจวง
โอ้โห แล้วคุณอามิยังดูเซ็กซี่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่
สวัสดีครับผมนี่มีแบบ
อืม
เมนูแนะนำไหมครับผม
โอ้เมนูแนะนำเหรอ ก็จะเป็นคือหลักเราก็คือหมูทอดนะ
อ่า
เป็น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 หลักของเราเพราะว่าสโลแกนคือหมูทอดทำอะไรก็อร่อย
อ่า
อ่า
ในช่องหมูกรอบด้วย
อ่าชอบหมูกรอบด้วย
<laughs> อ่า
ก็ก็หลักก็คือนั่นแหละ เป็นเป็นเป็นหมูทอดแล้วก็เอาไปทำหลายๆเมนูเลยแต่อันนี้ที่ที่ขายดีขายดีก็คือ
อ่า เป็นหมูทอดครับ
เป็นหมูข้าวราดอ่าข้าวหมูทอดแล้วก็ราดพวกแกง
นี่นี่
นี่นี่เป็นนี่เป็นหมูทอดยำอ่าข้าวหมูทอดดูเพียวๆเลยก็อร่อยราดแจ่วนี่เลยอ่า
เฮ้ย น่ากินอ่ะตรงนี้เลยตุ๊ดตุ๊ดสั่งได้นะทุกคนสั่งได้นะ
signature อ่าสั่งได้สั่งได้
อ่า นี่หมูทอด
อืม
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเพราะเราขาย
นี่
อ่าดิลิเวอรี่
อ่า
อ่าดิลิเวอรี่แล้วก็มี walk in เข้ามาได้เลย
ได้ครับได้นี่ข้างในก็จะมีนี่ด้วยครับเมนูแนะนำ
นะ เนี่ย อ่าเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ก็คือนี่อันนี้ ข้าวหมูทอดราดแกงเขียวหวานอ่าไข่ดาวนี่เนี่ย
นี่
signature เลยขายดี ข้าวหมูทอดแกงกะหรี่ไข่ดาวตัวนี้ก็อร่อย
อ่า
จะหมดเร็วมากอันนี้แล้วข้าวหมูทอดมัสมั่นไข่ดาวก็อร่อยเหมือนกัน
เฮ้ย
สามเมนูนี้เป็นหลัก signature signature
แล้วพี่พี่ชอบกินอะไรครับพี่ชอบกินอะไรเหรอครับ
ฮะชอบกินทุกอย่าง
เอ้ย
ภรรยาป้าป้อมอยู่ใกล้ๆต้องบอกแบบนี้
<laughs>
อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างอร่อยจริงๆอ่ะแล้วส่วนส่วนเส้นก็จะมีถ้าเป็นใครไม่ชอบข้าวเป็นเส้นอ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้
เออ อ่า
อ่านี่ก็คือก๋วยเตี๋ยว ตาลนาเส้นต่างๆบะหมี่เส้นเล็กเราก็มีหมด
โอ้ย
แต่ก็เน้นความอร่อยก็คือต้มยำ
ต้มยำนะ
อ่าต้มยำจะอร่อยมากต้มยำ แต่ก็จะมีหลักๆเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อืม
อ่าเพราะว่าเราถ้าเราไปทำเยอะมันเหนื่อย
อืม
อืมเราเราไม่ได้ทำอะไรมากมายทำเยอะมันก็เหนื่อยใช่ไหมวัตถุดิบมันก็จะเยอะตามไปด้วยอะไรเงี้ยพยายามลดสโคปลงไป มัน
อืม
ง่ายแล้วก็ อร่อยแค่นั้น
อืม
อืม
แล้ว
ทำให้อร่อยไปเลย
มาครับคราวนี้ก็เดี๋ยวผมสั่งเอาเป็นผมเอาเป็นหมูทอดนะครับหมูทอดนะครับผม
จ้ะ ได้เลยได้เลยได้เลยเป็นหมูทอดหมูทอดอะไรหมูทอดธรรมดาหมูทอดเพียวๆราดแจ่ว
ได้เลย อ่า มีมีเขาบอกนี่หมดไวนะหมูทอดหมดไวนะ
ฮะ
ข้าวแกงกะหรี่หมดยังครับ
ใช่ใช่นี่จะหมดไวมากเนี่ยเพราะว่าขายดี
งั้นผมเอาอันนี้แล้วกันครับ
อ่าแล้วยังมีอยู่ไหมเนี่ยต้องถามป้าป้อมก่อนมีอยู่ไหม ข้าวหมูทอดแกงกะหรี่ อ่าอ่ามีอยู่ยังมี
อ่าเอาเอาหนึ่งอันเลยนะครับอ่า
อืมสำหรับโยโดยเฉพาะวันนี้
อุชา
<laughs>
วันนี้ครับผมเชฟซันจิจะมา
อืม
ไอ้ยเชฟทำแบบสับหมูให้เรากินฮะ
รับรองสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่า
เดี๋ยวเอาชิ้นละชิ้นเอ้ย
เรียกได้เลยครับ
อืมอันนี้อร่อยพอ นี่อร่อยสุดละต้องไม่ใหญ่พอดีพอดีเพราะว่า
โอ้ ถึงเป็นบุญผมว่า
อืม ใครที่กินนี่โอ้โหเป็นบุญเลยนะเนี่ย
บดก้างกับหัวปลาทูน่าให้เละ ส่วนเครื่องในเอามากวนให้แหลก
เออซันจิทำอาหารให้กินนั่นน่ะ
<laughs> สับ
<laughs>
สับอย่างเดียว
อ่าซันจิ
<laughs> จัดไป
นี่มัน เชฟแห่งแกนไลน์ครับไหน
<laughs> ใช่แล้วดูสิโอ้โหเห็นนะกรอบนอกเห็นไหมกรอบนอกนุ่มในเห็นไหมโอ้โหสับยังไงไม่ให้ขาด
<laughs> โอ้เดี๋ยวซันจิ
นี่แหละนะว่าอร่อยแล้ว
โอ้คุณทามิชอบเลยอย่างนี้
เออใช่แล้วคุณอามิโอ้โหชอบไหมครับคุณอามิต้องอร่อยแน่นอนฝีมือของผมเองซันจิ
เออ อ่าเป็นยำมาม่า
<laughs> มาม่ายำแซ่บ
จะมีโรยโรยหมูทอดด้วยครับ
มาม่าหมูทอดยำแซ่บหมูทอดอื
อ่า
มมั่ว
น่ากินเลยเนาะอยากแย่งกินเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นนะฮะนี่เออคืออะไรครับพี่
เอานี่เหรอนี่ก็เป็น อ่าแกงกะหรี่ไง
อ่า
ข้าวหมูทอดราดแกงกะหรี่
เฮ้ยเราเราราดได้เลยใช่ไหม
อ่าราดได้เลยหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะยกซดเลยก็ได้
<laughs> อ่ามาแล้วครับมาของซันจิ
โอ้มาแล้วอืมนี่สำหรับซันจิเมนูซันจิวันนี้ ก็คือเขียวหวาน
อ่า
อ่าข้าวหมูทอดและแกงเขียวหวานเลย
เสือ
อ่านี่นี่ยกให้เห็นเลยนี่โอเค
ราดเลยราดเลยนะ ผมว่าผม ลองลองลองกินดูครับ นะ
อ่ะกิน
อ่ะ กินกินครับกินกิน
หิว
กินนะครับนี่
เอาเลยกินเลยกินเลย
มากินข้าวซันจิครับผม แหม
อืม
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง โห
<laughs> อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมกินดิ
เขาจริงๆเขา ชิมชิมชิมอย่างนี้ผมตื่นเต้นมากนะแบบโห ฟังแบบพี่รู้ไหมว่า โอ้โหพ่อผมไม่ว่าเนาะคือผมได้ยินเสียงอ่ะพี่หนึ่งอ่ะติดหูบ่อยกว่าพ่อผมอีกครับ
อืม
อืม น้ำซุปครับน้ำซุป
อื ม อร่อยจริงครับ
โอ้
อร่อยไหมหมูหมูกรอบ
อร่อยครับอร่อยครับ
หมูกรอบมากินหมูทอด
ลองบอกไม่อร่อยดิ
โอเค โอ้โห
<laughs>
หัวหัวหัวมันจะโนเลย
ลองบอกไม่อร่อยดิ
ตบฟันร่วงเลยนะ
อืมลองก๊อปเลยก๊อปเลยแบบ
อันนี้นี่แฟนคลับญี่ปุ่น
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
ยังต้องมานะ
อุ้ย
คิดถึงอยู่ประเทศญี่ปุ่นแต่คิดถึง
อืม ไม่เล่นไม่เล่น
ราดเลยครับทุกคน ดูดูตอนราด ราดเลย เลียวมากเลยนะครับผม
อืม
นี่ราดเลยราดเลย
จัดไป ไม่พอเติมได้อีก
อุ้ย ผมนี่กินเยอะนะครับผม นะครับทุกคน ปึ๊บ
A few moments later.
นี่ครับผมก็กินหมดแล้วโหอิ่มอร่อยมากเลยคือถ้าเกิดผมแบบอยู่บ้านแถวนี้นี่ผมต้องมากินทุกวันแน่เลยครับ
อืม
แบบซื้อครั้งเดียวอิ่มเลยอ่า
อืม อืมอร่อยไหม
อร่อยเลยครับ
อืมเราบอกไม่อร่อยสิ
หัวโนอะไรเหมือนในการ์ตูนเลย
<laughs> โอ้แบะ
<laughs> แล้วก็คือแบบว่าผมชอบตรงเนื้อหมูแบบเขาน่าจะเอาข้าวเหนียวมากินด้วยเลย
ใช่ใช่มันสามารถกินได้ทั้งข้าวเหนียวและข้าวสวยนะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าสูตรของเราสูตรของเรา
นี่เดี๋ยวให้พี่หนึ่งปิดคลิปหน่อยครับพี่หนึ่ง
จ้ายินดีจ้ะก็ ฝากผลงานในช่วงนี้เนาะอืมนิดนึงก็ก็คือ อ่าอามูโร่อามูโร่นะกำลังฮอตกำลังฮอตนะคือวันสบายๆกับซีโร่
อ่า อ่า
นะ กำลังฉายอยู่ทาง Netflix ฝากด้วยนะครับเป็นภาคละมุนของของอามูโร่อ่า
นี่ อืมตัวเขามาแรงมากตอนนี้
ใช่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 
คือแบบเป็นตัวละครที่สาวๆนี่ชอบมาก
ฝากด้วย ใช่ใช่เป็นอีก
บางคนนี่บางคนไม่ดูโคนันแล้วดูอาบูโร่
อืมอืมอืมใช่ไม่น่าเชื่อว่าจะดังในขนาดนี้ไม่แต่คนภาคยังยังงง
<laughs> ผมยังงงเหมือนกัน
<laughs> อ่าฮะ
วันพีซได้ไหมครับ
อ๋อนี่ไงเออ
วันพีซจะมูวี่ภาคยังครับเนี่ย
อ้าวฟิล์มเรดยังยัง
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละในใน
โอ้ย ถ้าภาคแล้วเนี่ย
ในเพจอะ
ถ้าเคย
อืม
ขึ้นตุ่ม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 
ภาคแล้วเนี่ยผมแอบขอแอบฟังเลยเนี่ย <laughs> อยากอยากดูมาก
อื มใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
อ่า
บทมาแล้วบทมาแล้ว
เลย
มาแล้วครับ
เลยไม่รู้ใครเป็นเจ้าของร้าน
บทมาแล้วแต่หนังหนังยังไม่มา
อ๋ออ่า
ระวังคือประมาณว่าคงจะภาควันนี้ฉายเข้าลงพรุ่งนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เชียร์นะดูเลย
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอครับอื อ๋อ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
<laughs> โอเคครับ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
อืม
แล้วก็เอาฝากความอร่อยกับอ่าหมูทอดโคตรอร่อยบายป้าป้องด้วยนะครับ
อ่าภรรยาซันจิเอง
ใครมีโอกาสอ่าใช่แล้ว นะก็มามาแวะเวียนมาชิมอุดหนุนกันได้นะครับฝากด้วยอ่าขอบคุณมากครับผม
อืมโอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพี่หนึ่งมากๆเลยนะครับ
อ่ายินดีจ้า
มา แล้วก็ขอฝากใครชอบก็สามารถกดไลค์กด subscribe นะครับอยากให้ผมแบบทำอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมมาร้านนี้บ่อยแน่ๆเดี๋ยวผมผมมาเจอพี่หนึ่งบ่อยแล้วเนี่ย
โอเคได้เลยได้เลยจ้ะ
<laughs> ขอบคุณด้วยครับทุกคนไปกันนะครับ